ตายโหง ไม่เคย
ที่สนามกีฬาไว้ให้เด็กจัดบอล ถ้ามาลำวัวแบบนี้มันเดือดร้อน ใครอนุญาตให้คุณมาวัว คุณมีใบขับขี่วัวไหมครับ
คนส่งพ่อมึงก็ต่อขับขี่วัว
สถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่แค่ว่าเขาไว้ แข่งกีฬาไม่ใช่แข่งล่ามวัว คุณเลี้ยงวัวนี่ไว้แข่งหรือว่าเลี้ยงไว้ชนครับ
ผมเลี้ยงไว้ชนครับ
ถ้าไม่ซื้อกับงานนี้ผมชนให้แล้ว วัวเติ้นชาติหรอยใจเด็ด ผมชนไม่วิ่งเลย
โอ้ วิ่งพูดก่อนกันเลยไม่รู้ บาทุนอยู่เลย
วัวเติ้นใช่ไหมครับ
ครับ คนเราเล่นกันให้ดีหนูไม่ต้องดอนกัน ใครสู้กับกูมาเลย มือต่อมือ กว่าป้ายิงก็ได้ แทงก็ได้ ไอ้ตัวขับรถนั้นสู้ไหมผมกลัว
เติ้นไม่ต้องท้าครับ ถึงท้ากับผมไม่ใช่รู้ ผมบอกตรงๆ นะ
คนชายไม่สู้คน ผมเสียชื่อเลย
เสียชื่อเปลี่ยนไหม ผมไม่เกี่ยวเสียชื่อ ผมถือว่าดีกว่าเสียชีวิต ใช่ไหม
ไม่สู้
ครับ ผมยอมรับ ผมไม่เคยสู้ใครจริงไง ผมยอมรับจริง ผมยอมรับจริง กินแล้วตัดยาง น้ำยางออกหมดทุกวัน
รู้ว่า
ไม่สู้
ตัดยางก็ไม่สู้บ้า
ไม่สู้ใครนี่ผมยอมรับได้ หมามีอยู่ตัว ทีแรกก็ตลอดหมู่บ้าน
เห็นไหมล่าม
ล่ามพรือไม่สู้ พูดยาก คนไม่เข้าใจ เนาะ พี่น้อง
ครับ
เห็นเติ้นในชาติผมรักแปรบแล้วนะ คนเราคนบ้านวันนี้ผมจะไม่พาไปไหน ผมก็ได้พึ่งพาบารมี พี่น้อง
ครับ
เป็นเกลอกันนะเว้ย
เป็นเกลอใคร
เติ้นกับผมนะ เป็นเกลอกับผมไม่ใช่ไม่มา มันเราพอได้กินแล้วก็ มันก่อนๆ ประกอบไปแก่บ้าน ลูกหมอเป็นบอดี้ที่บ้าน
ผมขายไปมั่ง มันซื้อไปมั่ง ชอบ ผมมาให้
มา ร้อยอะไร ผมขายไปมั่ง มันซื้อไปมั่ง ร้อย
เห็นไหมให้
เอาของค้าของขาย
ของเองไหมหรอ ของผม
มาแก่บ้าน หมอพอได้กินเลย
โอ้ หน้าด้าน
ครับ โอ้ ไว้กันนายเลยนี่ เริ่มเป็นดอกอะไรแล้ว
เริ่มเป็นดอก
ครับ เป็นดอกหนาวได้โลแล้ว หน้าหนาวผมแต่นี้ ลองนะ
ครับ
ไปกินเหล้าสักคืนไป ไป ผมเลี้ยงเองนี่หายให้เติ้นซื้อนะ
ผมเลี้ยงเองให้เติ้นซื้อ
ไปพี่น้อง
เออ ไปรถเลย
ไปรถผมเลย รถผมหลายคันแล้ว
นี่
นะ
ไปกันกินเหล้า
มา พี่หลวงไปรอผมอยู่กับอย่างอุ้งนะ เพราะเราเครื่องไปไวก่อนนะผมเดินตามมาแล้วเนี่ย
โอ้ย
การก่อนไปซื้อเหล้ากินกับเพื่อนก่อนผมกับเพื่อนอะไรมา
เมา เออ มึงเจอเปลือเดี๋ยวหน่อย เป็นเกลือกันนะมึงกับกู ไอ้เกลือ
ขี้กราดอยู่
กูเป็นเกลือไม่เป็น
จี้มี กูก็เจอที่ไอ้จี้เหม็น
จีบผู้หญิงชาวใต้นี่ต้องใช้คำพูดที่เข้มๆต้องให้เข้มต้องให้แข็ง คนหญิงใต้ชอบแข็งๆ ถ้าไม่แข็งเปล่าแรงหนุ่มๆนวลๆก็มารัก
เหรอ
ครับ
จีบผู้หญิงถ้าจีบผู้หญิงชาวใต้ก็ไปถึงพูดคำไหนก่อน
ไปถึงเดินเข้าไปแก่แรงว่าน้องพี่ไข่จอง ได้แน่ดิผมได้ตกตีบ
ไก่จองนี่มันแปลว่าอะไรอ่ะ
มันแปลว่าของขึ้นครับ
ของขึ้น
ครับ
นายกประกาศว่าหลังปีใหม่ทั่วประเทศไทยไก่จอง
กูเลือกแล้วปีนั้นกันนั้น ก็ว่าของอีขึ้นเอาไม่รู้ แต่ว่าการจีบหญิงมันต้องให้มาต้าน
ทำยังไงดีกับพี่เท่ง
ปันนี้ถ้าน้องเราเป็นนักร้องว่า จะร้องเพลงนี่อย่าเป็นไอ้นักร้องจำโยไม่รุงซอยเลือกแต่ก่อน เป็นครอกเบายาวเหลือกันที่เขา ซอยว่าหน้าวงมง ป่าไม้คล้องไม่เกี่ยวอยู่นึกว่าดมข้าเกย เกินเหตุไปกันนะมึงไง นี่ ลำบาก ถ้าร้องเพลงเชื่อผมตะร้อย
พี่เท่งร้องแนวไหนอ่ะ
ผมไม่ตามเผือนหรอกเพราะเราลูกตุงนี่ ผมถือว่าลูกตุงไม่มี